สวัสดีครับแซมมี โตโยต้า แคมรี่ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ จี เป็นรถปี สองพันสิบหก นะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน นะครับ บอกเลยว่าคันนี้สวยสวยเลย น็อตเดิมๆ ภายในเดิมๆ สะอาดสะอาดนะครับ ท้ายเดิมๆ นะครับ แซมเปิดราคาไปเลยนะครับ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้เลยเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ สองจุดศูนย์ ตัว G นะครับ ตัวท็อปสุดนะครับ ตัวนี้เลย สีเนี่ยออกจะเป็นสีออกฟ้าๆเทาๆนะครับ เดี๋ยวแซมไปดูสำเนาเล่มให้นะครับ นี่คันนี้เลย ดูด้านหน้ากันก่อนเลย เป็นไง ไฟหน้าใสๆ เซ็นเซอร์ด้านหน้าก็มีนะครับ ก็มีไฟตัดหมอกนะครับ อ่า กระจังด้านหน้านะครับ โครเมียมสวยๆนะ นี่ นี่ครับ นี่ เซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ ครบครันนะครับ นี่นะครับ ภายในกันต่อนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ สีครีม เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้าคู่หน้านะครับ นี่นะครับ แผงข้างนี่ก็คือจะเป็นลายไม้นะครับ ดูหรูหรานะครับ รถปี สองพันสิบหก นะครับ เครื่องยนต์เบนซิน สองพัน ซีซี นะครับ ลำดับที่หนึ่งเหมือนเดิมครับ อาคเนย์แคปิตอลนะครับ นี่ คอนโซลก็ลายไม้นะครับ นี่ นี่ หัวเกียร์นะครับ ลายไม้นะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของตัววิทยุนะครับ ถุงลมนิรภัยคันนี้มีอยู่อ่าสี่ลูกนะครับ สี่ลูกนะครับ มีด้านข้างนะครับ นี่ แล้วก็คู่หน้านะครับผม ด้านท้ายครับ มีแอร์ตอนหลังให้ด้วยนะครับ นี่ที่พักแขนผู้โดยสารตอนหลังก็มีที่ใส่แก้วนะครับ ก็มีม่านด้วยนะครับ นี่ ม่านด้านท้ายนะครับ ฝั่งผู้โดยสารตอนหลังนะครับ นี่ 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 ทะเบียน ห้าเจ็ดสี่สี่ ครับ รถสวยครับ เครื่องยนต์ สองพัน ซีซี นะครับ ตัว G นะครับ นี่ นี่ ด้านท้ายนะครับ ดู นี่ เม็ดมดยังอยู่นะครับ นี่ ด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายเป็นยังไง ด้านขวาก็ต้องเป็นเหมือนกันนะครับ หน้าตาเหมือนกัน ยางอะไหล่อยู่ครบนะครับ นี่เปิดขึ้นมาเลยนี่ยางอะไหล่ ยังไม่แตะพื้นเลยครับยังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ ปิดก่อน ด้านท้ายก็มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ถอยหลังเช่นกันนะครับ มามาตรวจสอบในส่วนของ เข็มไมล์แล้วก็สตาร์ทเครื่องยนต์ให้ฟังเสียงกันนิดนึง นะครับเป็น push start นะครับ นี่แผงข้างจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ปุ่มล็อกรถ ล็อกกระจก นะครับปรับทิศทางกระจกมองข้างนะครับ มา มี cruise control ด้วยนี่ครับเวลาวิ่งทางไกลลดความเมื่อยล้านะครับเวลาขับขี่ มาลองสตาร์ทกัน นี่นะครับ มาดูเลขไมล์กัน หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย อ่าหนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้ากิโลนะครับผม นี่ นะครับ แอร์เป็นลักษณะแบบนี้นะครับเป็นปุ่มกด แต่ว่ามีออโต้นะครับ วิทยุกด เปิด นะ นี่ปรับมงปรับโหมดได้ที่พวงมาลัยเลยนะครับตอนนี้ นี่นะครับ เกียร์เป็นแบบขั้นบันไดนะครับ ออโต้ มาลอง ฟังเสียงเครื่องยนต์กันนิดนึงนะครับ นะ นิ่งๆเงียบๆนะครับ นะครับมา สวยๆใสๆมา มาเดี๋ยวลองไปดูห้องเครื่องยนต์กันหน่อยดีกว่า อ่าแซมเปิดไฟหน้าให้ดูกับพร้อมไฟตัดหมอกด้วยนี่ ติดปกตินะครับพร้อมใช้งานนะครับ นี่ห้องเครื่องอันนี้รถมาแบบสภาพเดิมๆยังไม่ได้ล้างยังไม่มีการสปาเลยนะครับยังสวยขนาดนี้เลยนะครับนี่ เครื่องเดินเงียบนะครับเสียงเงียบๆนะ ดู น็อตฝากระโปรงดีครับนี่ ยังไม่มีการถอดมาแน่นอนนะครับคันนี้แซมดูให้เรียบร้อยแล้วครับนี่ นะครับ สวยเนี่ยเครื่องยนต์ ก่อนส่งมอบแซมก็จะมีการล้างเลิ้งให้เรียบร้อยนะครับผมลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับ สวยๆนะครับ รถปี สองพันสิบหก นะครับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เบนซินนะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน ราคา ห้าแสนแแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคาเงินสดก็เอาราคานี้ไปเลยครับ ไม่มีบวก VAT หรือว่าเก็บ VAT ใดๆเพิ่มเติมนะครับ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่ถ้าลูกค้าบอกอยากจัดไฟแนนซ์เนี่ยแซมมีดอกเบี้ยตอนนี้พิเศษเลยนะครับ สองจุดเก้าเก้า ผ่อนนานสูงสุดได้ถึง แปดสิบสี่ เดือนเลยนะครับ แต่คุณลูกค้าต้องมีประวัติผ่อนรถผ่อนบ้านผ่อน เอ่อสินเชื่อ หนึ่ง ปีขึ้นไปนะครับ ผ่อนดีผ่อนตรงไม่มีล่าช้านะครับ ถ้าอย่างเงี้ยเข้าเงื่อนไขรับไปเลยดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า ผ่อนนานสูงสุดได้ถึง เจ็ด ปีหรือว่า แปดสิบสี่ เดือนเลยนะครับผมนี่ตรงนี้เลย สวยๆเลยครับแซมรับรองคันนี้แนะนำเลยนะครับ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ รถปี สองพันสิบหก นะครับ ตัวแคมรี่ เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน นะครับ ถ้าเกิดสนใจก็ทักหาแซมหรือโทรหาแซมได้ครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับ ฝากเบอร์โทรอีกครั้งครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง คลิปนี้ขอตัวลาเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ